ลูกค้าด้วย
อ่ะเจ้าของร้านเขาก็ยืนยันแบบที่แนทพูดแล้วนะคะ
เออ
เอาเป็นว่ายังไงสาวๆ
ครับ
หนุ่มๆ จะทำสีผมเนี่ยก็ควรให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนทำค่ะ เพราะว่าช่างเนี่ยเขาจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเส้นผมของเราค่ะ
อืม ใช่แล้วอ่ะเอามาเตือนกันนะ เป็นอุทาหรณ์ทั้งชายและหญิงเลยนะครับ
อืม ค่ะพี่ออฟ
เราพักกันครู่เดียวครับ ช่วงหน้ากลับมามีหลายเรื่องให้ตามกันนะฮะ โดยเฉพาะเหตุการณ์สะเทือนใจนะ
ค่ะ
ที่มีชายคลั่งยาเนี่ยบุกเข้าไปต่อยหน้าคุณครู
โอ้โห
ขณะที่กำลังสอนวิชาคณิต
ใช่ค่ะ
แล้วน้องๆป หนึ่ง ร้องไห้กันจ้าเลยช่วงหน้ากลับมาดูครับ
ผมใช้ชีวิตหนักทุกวัน ช่วงกลางวันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ฟังดีๆนะครับ การลีก ร้อนในเจ็บคอ ผมใช้ยา งูอึ้งโกยตักเพียง แก้ร้อนในเจ็บคอ ด้วยยางูอึ้งโกยตักเพียง ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
ผมร้อนทำร้ายให้ผมช็อตเสีย ต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่ เซรั่มอนุภาคเล็ก ช่วยบำรุงผมเสียตรงจุด ให้ผมช็อตเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวา สูตรใหม่ไม่มันแล้วนะ ต้องลองโดฟ
หืมทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองวาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst Lotion ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี สิบ เท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน มีสูตรกลางวันและกลางคืน ลองเลย
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริง สะอาดเหนือกว่าผง Breeze Excel สูตรน้ำ พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ ช่วยขจัดคราบหนัก ซอกซอนลึก ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ ไม่ทิ้งคราบขาว Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผง ใส่ใจต่อโลกเต็มที่
ทุกๆวัน Unilever ทำสิ่งดีๆให้สังคม ทุกๆคำ ทุกๆรอยยิ้ม ทุกๆหยด ทุกๆทรง ทุกๆการซัก ทุกๆรสชาติ ทุกๆวัน ทุกๆขวดซันซิลสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ ทุกๆถุงบรีสสอนให้เด็กลดขยะพลาสติก ทุกๆตัวยูทำสิ่งดีๆ Unilever เคล็ดลับผิวออร่าเปล่งประกายแบบแอลลี่ซิตราสูตรใหม่ผสานสารสกัดคอลลาเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ผิวดูเด้งอิ่มน้ำวิตซีให้ผิวดูกระจ่างใส พร้อมกันแดดสิบเท่าเผยผิวดูใสฉ่ำว้าวเปล่งประกาย ใหม่ซิตรา
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ เคลียร์ ใหม่ Clear สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป วันดี
ยูโรช็อกโกพายรสบราวนี่ พายนุ่มๆ อร่อย ชุ่มช็อกโกแลต
มาค่ะ กลับมาอยู่กันต่อในรายการเรื่องเด่นเล่นใหญ่ค่ะ
ครับผมอ่ะอย่างที่ผมได้เกริ่นเอาไว้นะครับ เราจะมาดูความคืบหน้ากรณีมีชายคลั่งยา
ค่ะพี่ออฟ
บ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนปรากฏเขาบุกเข้าไปในโรงเรียนฮะแล้วก็ไปโวยวายว่าคุณครูเนี่ย
อืม เสียงดัง
สอนเด็กเสียงดัง
อืม
แล้วก็ต่อยหน้าครูสองทีนะฮะปรากฏวันนี้เรามีคลิปนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุปรากฏเด็กป
โอ้โห
หนึ่ง ที่กำลังเรียนวิชาเลขอ่ะ
อืม
ทุกคนหวาดกลัวแล้วก็ร้องไห้จ้าแบบนี้ครับ
หนูน่ะแล่นออกไปหาครูนะ